สวัสดีครับ วันนี้เรามาเช็คทดสอบน้ำกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับ ปรับปั๊ม1แรงนะครับ750 วัตต์ โดยใช้อยู่3แผงนะครับ ดูน้ำครับ น้ำก็ออกเต็มท่อดีครับ ท่อ2นิ้วนะครับ2นิ้วอันนี้ยังไม่ได้ต่อ เดี๋ยวทางบ้านเดี๋ยวจะทำเป็นแปลงเกษตรนะครับ นี่ครับน้ำ ถือว่าพุ่งแรงนะครับณตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ เราไปดูในแผงครับว่าตอนนี้กี่วัตต์นะครับ ไอ้ก็มาดู พลังงานนะครับว่าตอนนี้กี่วัตต์นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ตอนนี้รอบอยู่ 3,300 นะครับ โวลต์อยู่ที่ 105 โวลต์นะครับ แอมป์อยู่ที่ 7.2 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 750 วัตต์นะครับถือว่าตรงตามสเปคโดยกล่องของเราก็ไม่มีอะไรครับสาย เยอะแยะลุงลังครับอันนี้ก็เป็นพัดลมเอาไว้ระบายความร้อนนะครับ <coughs> โดย เราใช้ switching นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์ต่อจาก แผงโดยตรงเลยนะครับต่อเข้ามาปุ๊บแล้วเข้านี่นะครับ นี่ครับ น้ำออกก็ประมาณหนึ่งนะครับถือว่าใช้ได้ครับ1แรง กลับลงบ่อลงไปที่ บ่อตัวนี้ครับ ลงไปที่24 เมตรนะครับ เอา submerse ลงไปนะครับ โดยก็ประมาณนี้นะครับ วงจรเป่าความร้อนเสิร์ชกันฟ้าอะไรพวกนี้ ทำเองนะครับผม ติดตั้ง โอเคครับขอบคุณมากครับผม